วันนี้มาทำเมนูปลาทอดเครื่องสูตรเด็ดหรอยจนข้าวหมดหม้อกันจ้า เริ่มต้นด้วยการเอาปลาของเรา แม่แอนใช้ปลาซาบะไปทอดด้วยไฟกลางให้กรอบนะจ๊ะ จากนั้นเราก็เอาเครื่องแกงลงไปผัดในน้ำมันจ้า ผัดในไฟอ่อนนะจ๊ะ ผัดจนเครื่องแกงเดือด ค่อยเติมน้ำทีละหิด ปรุงรสด้วยผงปรุงรสแล้วก็น้ำตาล แม่แอนใช้แค่สองอย่างนะจ๊ะ จากนั้นก็คนคนคน พอเริ่มเดือดเอาปลาของเราวางลงไปพันนี้เลยจ้า แล้วก็ใช้ไฟกลางนะจ๊ะ เติมน้ำสักขีดหนึ่งนะจ๊ะ เพื่อให้นะคะ เครื่องแกงเข้าไปถึงเนื้อปลา เนื้อปลาจะได้ไม่จืดชืด อร่อยมากๆ เลย ใครชอบกดเซฟไว้ทำตามกันได้เลยนะจ๊ะ และขั้นตอนสุดท้ายคือการโรยนะคะ ใบมะกรูดของเราลงไปพันนี้เลยจ้า ถ้าชอบเรื่องอาหารกดติดตามแม่แอนได้เลย แม่แอนมีเมนูใหม่ๆ ทำง่ายๆ ได้ด้วยตัวเอง มานำเสนอเพื่อนๆ ทุกวันจ้า